สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบ๊บอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาใส่นะครับคานนะครับ คานกลางแล้วก็ตอกตะปูยึดนะครับผม นะนะครับ อ้าว เล่นอะไรกันหืม อ้าวอ้าว นะครับลูกหมาก็มาเล่นกับเรานะครับอ้าวไปไหนแล้วลงมาแล้วไปไหนแล้ว เอาเอาเอาเดี๋ยวก็กิ้งตกน้ำหรอก อ้าวอ้าว ยังกันดีๆเด้อตกน้ำเด้อ นี่ครับปุยนุ่นกับน้องวัวนะฮะ โอ้โห น้ำตรงใกล้ๆก็มีก็ไม่กินนะครับไปกินตรงนู้นอีกอ่ะ อืม อืม ครับความน่ารักของลูกหมานะครับ เขาก็เล่นกันนะครับ ส่วน นี่ เจ้าโกโก้กับเจ้าสำลีอยู่ตรงนี้ครับ อืมเออเนี่ยมากินน้ำตรงนี้เนี่ย ใกล้ๆเนี่ย อืม อ่ะเจ้าโกโก้ตื่นแล้วนะครับ นี่ครับ น้องวัวก็ไปกินน้ำนะครับ อืม ไปนะครับเราทำงานดีกว่า สำลี เอาละครับเราก็จะใส่นะครับคานนะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ซึบ เดี๋ยวได้เอาก่อน พึบ เอาละครับแล้วก็สอดไม้เข้าไป ปึ๊บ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  อ่ะเดี๋ยวเอาไหนหน่อยครับ นั่นแหละ ตกกลาง ใช่แล้ว แล้วค่อย แทงไม้หน่อยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมดูจุดก่อน ไออันนั้นอยู่หัวบน โอเคผม mark ไว้อยู่ อันนี้คือหัวบน อันนี้คือด้านล่าง เดี๋ยวเอาตัวตัวหนามาให้ผมก่อนครับ ตัวหนา สีขาวๆนะครับ ตัวหนาจะอยู่ริม อันนี้เป็นคานบนอันนี้ข้างล่างโอเค เอาเอาค้อนตีข้างหลังครับ ต้องเอาค้อนมาครับ เอาไม่เป็นไรครับเอาค้อนตีเลย เอาค้อนตีข้างหลังมันก็จะไปข้างหน้าครับ นี่แหละครับความยากง่ายอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> คนเดียวไม่ได้นะ อ่า ต่อไป แรงๆ ได้ไหม อ่า ถ้ามีค้อนปอนก็ดีสิเนาะ หรือจะเอาบ้องครับ บ้องอยู่ข้างหน้านะครับบ้องตันๆนะ บ้องบ้องบ้องที่เจาะรูผิดอันนั้นก็ได้ครับอันนั้นก็ไม้หนาครับ มันก็ต้องรอบ้องเลยฮะ <laughs> นั่นแล้ว เจอบ้องหนาเข้าไป
ดูแมงกะบี้สวัสดีค่ะก็ลา
สวัสดีครับ
ค่ะ
มา
ปุยนุ่นอะปุยนุ่นปุยนุ่นปุยนุ่น อ่า
อืม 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 อืม
อุ้ยนะเธอ
อืม
โกโก้เอ้ย โกโก้พี่ดื้อ
ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ติดแค่ข้อครับ
มันเป็นวิธีการ
อืม อืม อืม
อันนี้ฝีมือน้องแพรวาตำให้ลุงกินนะเนี่ย
โห อ่ะมา
อร่อย อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา เสร็จแล้วค่อยลงมาชิม
อ่ะ อ่ะ
ปุยนุ่นเอ้ย ขาดก็ขาด
พอ ก่อน
โอ้ยมด
จึ๊บ
ไปมดอ่ะ
โอ้พอดีเลย ไม่ใช่คือให้ให้ให้มันโผล่ประมาณนี้แหละครับ โผล่ประมาณนี้แหละ
แพนด้าดิ
เห็นไหม
แพนด้าเอ้ย ตัวแสบนี่น่ะ
โอ้ โหกว่าจะได้แล้วเนาะ ชึบ
ทำยังไงทำยังไงเอ๊ะแล้วทำยังไง ทำแบบนี้ คือทำแบบนี้กันตอบอยากไป
อ่ะผมจะให้ดูมุมไกลนะ เอฟ ซี จะได้เห็น
แล้วก็พับไว้
ใช่ครับ
พับไว้อะไร
ชุบ
ไอ้ปุยรถ กินอะไรกินอะไรมา
โดนมดกัดอะดิ
โอ้โห
มา ต่อเลย
เพราะมดเยอะ
ไหนก็ได้
มดมันแตกรังอยู่ตรงเนี้ย
ไปท้าย นี่นะ
อะไร โอ้ยละ
คานบน บนล่างโอเค
ตัน
มันเลย หมุนก่อน ได้ไหม
แล้วก็หนึ่งที่นะคะคุณแก้มที่นะ คุณแมงกะบี้ตอนนี้ก็ติดทำงานอยู่นะคะ เดี๋ยวทำงานเสร็จค่อยมากิน
บ๊ายบาย
ออกเนาะ อ่ะหมุนมาหมุนมา
ค่อยรอ
อืม
คลิปนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้นะคะ
นิดนึงนิดนึง
โอ้ยมดเต็มเลย เต็มเลยอ่ะ ไม่จะกินทำไมแบบเต็ม เดี๋ยวให้ดู เลยมดขี้
อ่ะ
ไม่เคยเห็นหนอนขี้
โอเค ใช่มันก็จะตั้งเป็นอย่างนี้ชวบ
ที่มดดำมดดำ
จับมา ตั้งอย่างนี้ แต่คราวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันอาจจะไม่ค่อยตรงเดี๋ยวค่อย
มดไม่ค่อยชอบกัดเท่าไหร่ชอบกัด
ฉลับอีกฉลับอีกทีหนึ่ง
ชอบกัดเพราะเนื้อมันแน่น
ครับ
ชอบกัด
ขวานิดนึง
มดแดงมันกัดเด็กเหมือนกัน
เต็มเลยหนูแค่ว่าหนูต้องระวังหนูใส่ขาสั้นนะเนี่ย
คือมันจะวิ่งใส่ขายาวไป ก็หลังก็ใส่ขายาว วินุ่นก็ใส่ขายาว เป็นกา เอ๊ะ เขาจะจิ้มแบบไหนวะ
มา
แบบแบบ นี่ไงทำแบบนี้แหละ เนี่ย
ติดข้อไหม ถ้าตรงไหนหมุนไม่ได้ก็ตีเลยครับ ได้ไหมพอได้ใช่ไหม
แมงกะบี้เหนื่อยไหม
อ๋อยางครับ ยางยาง ได้ไหม อ่า โอ้มีหลายอย่างเนาะเอาได้ไหม ไม่ได้ตี
โอ้ยเนี่ยโอ้ก็
อ่า อืม เออ เลย
เอ๊ะ
เลย
อย่าดิ
อีก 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 อ่า อ่า อะไรมั่ง
โอเคพอแล้ว
เอ๊ะ มา
อืม
จะมากินแบบนี้ ที่มีกับรถที่มันมีอะไร เป็นมีน้ำมาหัว
เหลืออีกสองนะครับ ผ่านไปแล้วสาม มันก็จะต้องห้อยลงมาก่อนนะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งต้องจับข้างบนอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ก็ก็ไผ่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองจีนเนาะ อืม
ไผ่ใช่เขาเรียกว่าไผ่จีน
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ มาเหมือนเลยนะ เหมือนที่ฝึกวิทยายุทธ <laughs> เอ้ยเหมือนเลยนะ โอ้ โหกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องเจาะเจาะก่อนอะ
ไปนี่ นี่เลยที่ดู
ชุบ หืม
อะไร
มีเฮามีเฮา
โอ้ย เอ้ย มันสะบัดมันดิเพนด้า
โอเค
ไม่ใช่ไอ้ดำโกโก้ไม่ใช่โกโก้
ไอตัวลายลาย
เพนด้า
ใช่ป่ะอิ่มแล้วเหรอ
ยังไม่อิ่ม
เลยครับ
ออกหน่อย ดื้อ
ติดไหม กระทุ้งไหม
อยากให้เอ็มอ่ะ
อ่ะได้อยู่อ่า อะไร ไปลงไปลง อ่ะ
ของไปเอ็มเยอะ
ไม่ใช่รังมดมันหล่น อ่ะ อันนึง ฮะ
เอาเอาที่เนี้ย
เปล่า <laughs> ปลายมันอยู่นู่น จะรอดไหม ถ้าใหญ่เดี๋ยวคว้านครับ
ขนาดนี้แล้วมันยังไม่ได้นะ
ฮะ ติดไหม ได้อยู่
ไม่ได้ตัวนี้แหละมันติดไอ้นี่ข้อ
ควานเนี่ย
ตัวนี้ต้องควาน
อ่าสรุปใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าใหญ่เดี๋ยวคว้าน มา
ไป
น่าจะไม่ถึงครึ่งทาง
ไม่ถึงครึ่งทาง
มากี่ลูก
อ่าเดี๋ยวเราคว้านครับ
อือ เออนี่
ชึบ
แต่ว่าไปทางนี้ไม่ติดหรอกแต่นี่นะ ไอ้สีขาวๆนั่นมันกัด ออกดู ไอ้หีไอ้หูเย็นเย็น
อ่าสิครับตรงนี้ผมก็จะคว้านรูใหม่นะครับ มันมีสองไซส์นะครับ
เอาเลย
ต้องเปลี่ยนหัวก่อน
เป็นไหมไม่เอาไหมล่ะ
หัวใหญ่
เห็นไหมกินช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตมันก็ไออย่างนั้นแหละ
ปึ๊บ
หนูต้องลดก่อนนะลดละช็อกโกแลตก่อนของหวาน ให้หนูจะไม่หายไอนะ
หืม
ที่ว่ารถล่าเราไม่แต่จะเพิ่ม
อืม
ไม่ว่านะ
ยายกระโดดกระดือ
เกลียดเลย
กระดือ
เกลียดเลยอ้าวทำไมไม่
เตะ
เอ็มไม่เอาโต๊ะไอ้อันนั้นออกอ่ะ เอาพลาสติกน้ำเงินออกแล้วเอาเก้าอี้มาใส่ตรงกลางน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวกล่องข้าว
ของข้าว
พี่แม่น้อย
ยังไม่กินจะกิน
เออเออ ไปไหน
แล้วเราต้องคว้าน
ป้าลีตา
ชวบ
แต่เอ็มไปมานั่งตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
น้อง
ในของใครบ้า
เฮ้ยก็
ปูนอันนี้ของข่อยเพชรนิด
ลวกกับส้มตำเนี่ย
ที่เป็นมอด
เออหมดแล้วหมดแล้ว ส่วนผสมที่สำคัญ ของส้มตำ
หืมคืออันนี้
มอด
ไม้ไผ่เหรอ
คือ <laughs> ก็มันปลิวไปโน่น
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่หาเอา
บายยาย
ฟัง
เอ็งดูยายเอาเคยบัดปัดจะมาเลย นะ เดี๋ยว
แก้ว
ใหญ่ไม่
ยังดีนะเป็นไข่มันกินได้ ถ้าเป็นอย่างอื่นนะเป็นทรายอย่างเงี้ยโอ้โห จบข่าว
อืม อ่ะ
ใช่ไม่ได้กินข้ามถ้าเป็นทรายนะ
เป็น
โอ้ย
คิดว่าเป็นกากหมูบดกันแล้วกัน
อ่ะ นะครับก็ได้เจาะขยายรูแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะ <coughs> ให้ไม้ส่งผ่านมาแล้วนะครับ มามา เอ๊ะว่าแต่รูมันจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องควานไหมต้องควานแน่ๆ
ถ้าตัวถ้าตัวนี้ไม่ได้ตัวนั้นก็ไม่ได้
ใช่ อ่า เอฟ ซี เดี๋ยวควานแป๊บนึง แก้ตรงนี้นิดนึง มีไม้รองไหม ไม้ตัวที่ตีก็ได้นะ ตัวที่ตีอ่ะ เดี๋ยวแก้ตัวนี้ก่อน เอฟ ซี พอดีขนาดบ้องมันไม่เท่ากันไอ้นี่มันใหญ่ครับ
ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
อันนี้ครับ
ฝั่งนี้ป่ะ
ต้องที่เดิม จับไหมครับ ควานยากหน่อย
น้ำตัวนี้
หนาครับ
โอ้โห
แต่ต้องเล็งจุดบนไว้ก่อน
กินด้วยไม่ได้เนี่ย ถ้ากินแล้วมันก็ตำเกียร์นะ
โซโล่ก่อน
แต่ว่านี่ตำอร่อยกว่า
อะไรทำแบบนี้
เพราะว่ามันไม่มีตัวเจาะไง เจาะยากกว่านะ แรงมันน้อย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอเส้นนี้กับกับยาง
จำได้ไหม
เดี๋ยวร้อนมือ
เอาไปหยกด้วย
เห็นไหม มันคอยขัด
ไม่ลมเลยนะตอนเย็นมา
อืม
ข้ามมาลมเลย แค่แล้วแค่แล้ว
นะ แรงมันน้อยต้องค่อยๆ นิดเดียว ข้างล่างด้วย
ทำด้านไหม
ฮะ
กลับด้านไหม
กลับบ้านเนี่ย ร้อนจี่เลย
ไม่ได้นะเอาเอาด้านเดิมไหม มันแกว่ง
ร้อน
ดูแล้วเอาด้านเดิมดีกว่ามันจะขาดแล้วนะ
อ่า
มันจะทะลุแล้วตรงนู้น อืม
โอ้โห เอาซะร้อนเลย มา อ่ะ ดูสิครับก็ เจาะทะลุแล้วนะครับ อันนี้ เราก็จะใส่อันนี้อันนึง นะครับ นิดนึง หืม
นักเลงเก่าใหม่เก่าได้ไหม
มา มันติดแง่งนิดนึง อ่ะ ได้เหรอ โอเค อ่ายังยังไม่ทะลุ ยังไม่ทะลุตอกตอกได้ไหม
ตัวนี้มันสั้น
ฮะ
ตัวนี้ตัดสั้นเหรอ
ไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งให้ให้ผมบิดก่อน อ่าอย่ากัดกัน ต้องบิดให้ตรงรูก่อน ตัวนี้มันจะไม่ตรงมันต้องดัดให้ตรง
เฮ้ยลุงชอบผม
มาตอกมา
เก่งนี่เลย
ตอกครับตอก อีกอีก อีก อีก อ่า ตอกมา
น่าจะแบบ
เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ
มันเหลือ พอกันอ่ะ
ไป
อืม
ไป
อ่ะตอกมาอีกทีนึงครับ อืม พอ
ได้อยู่
นี่ นี่โอ้โหนะกลายเป็นที่ฝึกวิทยายุทธไปแล้ว <laughs> ชุบชอบชุบชอบ อย่า
ไปเอมิลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> ตีลังกาเลย
มองงี้คนอื่นไม่รู้เนี่ยเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย
สวยเนาะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจั่วครับทุกคน มันเป็นจั่วนะฮะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยจะจับให้ดูมันเป็นจั่ว
ยังไง
มันคือจั่ว นี่นะครับ ฟลุป นี่นะฮะมันคือจั่วนะครับทุกคน นะครับ เอาไม้ใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้ำค้ำไว้สักฝั่งสองฝั่ง ตีค้ำไว้ก่อนแล้วค่อยวัด
ทำไหม
อืม เดี๋ยวเอาไม้นั้นมาให้หน่อยครับ ไม้ท่อนที่ผมตัดไปแล้ว
ตัวสั้น
ตัวตัวสั้นนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่เลยแล้วเลยแล้วอันแรกอันแรก อันแรกเลย นั่นแหละ
มันไม่สั้นแล้วนี่
มันไม่ใช่หรอกนี่คือคานกลาง
เอาไปฟังหน่อย
เอ่อเอาเอาปลายมาครับเพราะอันนี้คือสุดท้ายอ่า โอเค
จะเข้าได้ไหมเนาะตัวนี้มันใหญ่กว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนครับ <laughs> เอาวางไว้ก่อนอ่าใส่ไว้ก่อนครับเออ
มันใหญ่
ใส่ได้
กว่าตัวนี้
ครับใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ยังหนักหมูกรอบ
ปึ๊บ เพราะว่าสามสามตัวนี้จะเท่ากัน คานจะเท่ากัน พอมันมันต้องจับสองคนแล้วก็ใส่ ใส่คนหนึ่งแล้วตีตีค้ำไว้ก่อน
ลงแมงกะบี้ ต้องย้ายกินอันเดียว ถูกต้อง ไปแล้ว
ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราได้ สอดไม้ไผ่นะครับ ตรงคานกลางแล้วนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ก็เริ่มขึ้นโครงแล้วนะครับ เอฟ ซี ตีตะปูยึด เอาไม้ใส่ก่อนแล้วก็ตีตะปูยึดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ